สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมจะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆซื้อครบ 500 จัดส่งฟรี น้องแบงค์ขอให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ บางต้นอาจจะมีต้นเดียวหรือว่า ยังไงเดี๋ยวน้องแบงค์จะบอกนะครับ วันนี้จะเป็นกระถาง 5 ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะครับ กระถาง 5 แล้วก็กระถาง 6 นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเห็นต้นตรงหน้าน้องแบงค์ไหมครับ ต้นนี้ เขาจะชื่อว่า ยักษ์ปักหลั่นนะครับ เป็นต้นแบบน่าจะมีหัวแล้วนะครับ สวยมากๆนะ น่าจะมีลูกน้อยออกมาแล้ว น่าจะมีหัวแล้วนะครับ ยักษ์ปักหลั่นเป็นบอนเก่าโบราณตับยักษ์นะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นกระถาง 5 นะท่านผู้ชม 5.5 เนาะ นี่ครับ สวยมากนะครับ89 บาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นแรกนะครับ ต้นแรกผ่านไปนะครับ ความสวยน้องจะ ต้นที่2เนี่ยจะสู้ต้นแรกได้ไหมครับ ต้นที่2ครับมังกรทองท่านผู้ชมต้นนี้จะเป็นบอนมีแข้งนะครับ ต้นสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทนะครับ สวยมากนะครับ79 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้จะเป็นกวนอูท่านผู้ชม ใครชอบบอนเก่านะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่49 บาทนะครับ ต้นนี้น่าจะมีหัวแล้วนะบอนเก่า ต้นต่อมาครับ เป็นบอนเก่าเช่นกันนะครับ เกศจุฬามณีครับผม2ต้นคู่เลยนะครับต้นนี้79 บาทนะครับ เกศจุฬามณี ใครชอบบอนฟอร์มกอนะครับ ที่เห็นท่านผู้ชมเห็นสีขาวๆเนี่ยน้องแบงค์พ่นยาเนาะ ยาปรับสภาพนะครับ แล้วก็เป็นแบบฟอร์มกอนะครับ ข้างล่างเนี่ยเยอะๆแบบนี้เลยต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ89 บาทนะครับ เพชรพระอุมาครับ หลวงพ่อพูนท่านผู้ชมเอาไป59นะครับ สวยมากต้นนี้นะครับ ถ้าน้องอายุเยอะแล้วเนี่ยจะสวยมากครับ น้องชื่อว่าปีกหงส์นะครับ ต้นนี้ขอ69ครับ วันนี้ราคาเบาๆนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้สวยมากครับ ข้างล่างจะเป็นกำเนิดทรัพย์เนาะต้นนี้เนาะ ส่วนข้างบนเนี่ยครับใบใหญ่เนี่ยจะเป็นบอนมีแข้งมีกาบนะครับนี่ครับต้นนี้น้องชื่อว่าเทพพิทักษ์นะครับ เทพพิทักษ์เอาไป69ครับ หงดารุณท่านผู้ชมหงดารุณหงดารุณมีลูกด้วยนะครับตัวนี้อยู่ข้างล่างหงดารุณนะครับต้นนี้เอาไปราคาเลย ขออภัยนะครับมีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนเนาะต้นนี้ขอราคา79บาทนะครับกระถาง6นะครับ เพชรศรีปทุมครับผมต้นนี้ขอราคา69นะครับกระถาง6สวยๆเลย โหใครชอบบอนดำท่านผู้ชม โหสวยมากท่านผู้ชมต้นนี้ดำปิดเลยนะ ต้นนี้ขออยู่ที่79บาทนะครับน้องชื่อว่าพญาขอมดำนะครับเขาจะดำปิดๆแบบนี้เลยเนาะอันนี้ใบใหม่ของน้องนะครับรอดใหม่กำลังจะออกมานะครับ นี่ครับ79บาทครับ พลอยชมพูครับต้นนี้เขาจะเป็นบอนดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีจุดเล็กๆเป็นสีชมพูนะครับต้น นี่ครับจะมองเห็นเป็นสีชมพูเรืองแสงแบบนี้นะครับสวยๆเลยจะเป็นจุดเล็กๆนะครับพลอยชมพู ต้นนี้ผมมี2ต้นคู่ด้วยนะครับเอาไปราคา79ครับ บอนดำต้นต่อมานะครับน้องชื่อตะวันชิงภพท่านผู้ชม น่าจะมีหัวแล้วนะ ต้นนี้ นี่ครับ ตะวันชิงภพครับ สวยๆเลยนะครับต้นนี้เอาไปราคา69บาทครับ ต้นนี้ก็เป็นบอนดำแต่จุดเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ จะเป็นพญามนนะครับพญามนจะเป็นจุดชมพูเหมือนลายเสือแบบนี้นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่59ครับ ต้นต่อมาครับมิตรไมตรีมิตรไมตรีนะครับ มิตรไมตรีต้นนี้ขออยู่ที่69บาทนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆครับ อันนี้จะเป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนแถมไปด้วยเนาะต้นนี้ชื่อว่ามงคลทรัพย์นะเดี๋ยวน้องแบงค์เขียนชื่อติดกระถางไปให้นะครับ วันนี้ขอช้าๆหน่อยนะครับ โอ้โห ต้นนี้ จะส่งได้ไหมเอ่ยมี2ต้นคู่เลยใหญ่มากท่านผู้ชมต้นนี้ชื่อว่าหนุมานอมพระพาครับ2ต้นคู่เลยต้นนี้ขอราคา98บาทแล้วกันนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ต้นนี้จะเป็นเขาสมิงครับเขาสมิงนี่ครับ กระถาง5นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่69นะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ลืมชื่อนะครับ เอาไปลืมชื่อนะต้นนี้นะครับขออยู่ที่69บาทครับบอนเก่า ดาวเพียงดินนะครับ59บาท พายจันนะครับเป็นบอนเก่าเนาะต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ พญาดำรงพญาดำรง59ครับ ต้นนี้นะครับสีมหาโพธิ์กับเขื่อนสิริกิติ์นะครับ59 บาทนะครับท่านผู้ชมน้องแบงค์จะบอกก่อนเนาะว่าบอนของน้องแบงค์เนี่ยจะเป็นแบบ ไทยนอกตู้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับอยู่นอกตู้แบบนี้เลย วางใส่ถาดนะครับหล่อน้ำไว้นอกตู้เนาะใบมันจะไม่ค่อย สวยนะครับเหมือนบอนในตู้เนาะสำหรับพี่ที่เอาไปนะครับ ที่เห็นบอนบางทีบอนใบเหี่ยวบ้างนะครับ เขาจะอยู่นอกตู้เนาะ ต้นนี้นางรากสดนะครับ นางรากสดเนี่ยเอาไปอยู่ที่69ครับ ปลาบู่ทองครับผม69 บาทครับ ธาตุบางแก้วครับต้นนี้ขออยู่ที่79ครับสวยมากท่านผู้ชม มณีรุ่งแสงท่านผู้ชมมณีรุ่งแสงเป็นไม้คู่ฝักเพชรเจ็ดสีหลอดใหม่สวยมากครับต้นนี้ขออยู่ที่79ครับ สีมหาโพธิ์นะครับ ต้นนี้69 บาทครับ มาที่ถาดต่อมานะครับต้นนี้สวยมากๆครับ เวลาถ้าใบน้องแก่ตัวนะนี่ครับ มีอยู่ประมาณ2ต้นนะครับขอคนที่รับได้เนาะน้องมีอยู่2ใบนะครับแต่น้องก็จะไม่เป็นไรเนาะ ใครซื้อครบ2ต้นเนาะเอา2ต้นคู่เลย2ต้นคู่เนี่ยน้องแบงค์ขออยู่ที่79 บาทนะครับให้2ต้นคู่79 บาทเลยเนาะโปร ง้าวกวนอูครับ ง้าวกวนอู59ครับ ปลาบู่ทองอีกต้นหนึ่งมีฟอร์มกอเลยนะครับ69ครับ โอ้โหต้นนี้นี่ครับสาววาลินท่านผู้ชมต้นนี้2ต้นคู่เลยสวยมากเดี๋ยว นี่ครับเขาจะเป็นสะดือสีแดงแบบนี้ครับเป็นบอนเก่าเนาะสวยมากต้นนี้ขออยู่ที่89แล้วกันนะสวยมากครับ79 บาทนะครับนางสวาหะ สวยมากครับอยู่ในกระถาง6นะครับณเมืองนนท์นะครับเป็นบอนก้านแข็งท่านผู้ชมก้านแข็งมากนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทนะครับ ด่างน้อยหน่อยเนาะ แดงสยามครับผม69ครับ น้องแบงค์วางไว้คนละที่เนาะครับ อันนี้เดี๋ยวน้องแบงค์ก็ ข้างนอกอันนี้คือข้างนอกชายคานะแสงจะแจ๊ดหน่อยนะ ต้นนี้นะครับเศรษฐีพันล้านปราสาททองครับท่านผู้ชม นี่ครับเศรษฐีพันล้านปราสาททอง สวยมากๆครับ ต้นนี้ขอราคา89ครับ ผาซ่อนแก้วครับผม ต้นนี้59ครับ ยังต้นประมาณนี้เนาะต้นเล็กๆ ไม่ใหญ่มากครับ รัตนสินท่านผู้ชมป้ายสีแดงแล้วนะ ต้นนี้ขอราคา69ครับ ใครชอบบอนแปลกๆครับ ตีเพชรท่านผู้ชมเป็นบอนชมพูสวยนะครับ ต้นนี้แนะนำเลี้ยงในตู้นะครับ เลี้ยงในตู้จะสวยมาก ใครมีตู้เนาะ นี่ครับ ต้นนี้ขอราคา เอาไป69ครับ แต่เลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะต้นนี้ครับอ๋อน้องแบงค์ลืมบอกชื่อเอ้ยบอกเบอร์โทรหรือเปล่าครับ เบอร์โทรของน้องแบงค์ชื่อเบอร์0634366825นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะ ต้นต่อมาครับ สวยมากๆครับ ชื่อว่าธาตุบางแก้วครับผม ธาตุบางแก้วเอาไป79บาทแล้วกันนะ นี่ครับสวยมาก อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วมี2ต้นนะ มาที่ถาดต่อมาครับ ถาดต่อมาเนี่ย โหต้นนี้ มีหัวแล้วครับ นางรักสด89บาทครับ มี2ต้นนะ นายทองเหม็นนะครับ69ครับ นางมนโทใบดกมากครับ ขอราคา79บาทครับ สวยมาก นี่ครับ ใบน้องจะหยักๆเนาะแบบสีชมพูเรื่อยๆนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นสีใบเขานะครับ เขาไม่ได้ไหม้เนาะ ใบเขาไม่ได้ไหม้นะ แต่เป็นสีใบเขานะครับ กระดูกสีขาวนะครับ จุฬาลงกรณ์ครับผม69ครับ500จะส่งฟรีนะครับ ต้นนี้สวยมากท่านผู้ชม จะเป็น9ทับหน้าสีเหลืองนะครับ9ทับต้นนี้ขอราคา89บาทนะครับ อยู่ในกระถาง6เลยนะครับ สวยมากครับ9ทับ แล้วก็2ต้นคู่นะครับ ต้นนี้ชื่อว่า ศิลาเพชรนะครับ ต้นนี้ขอราคา79บาทครับ วันนี้ใคร ติดตามน้องแบงค์นะครับ ก็สามารถโทรมาได้เบอร์ 0634366825 นะครับ น้องแบงค์ขอให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ค่าจัดส่ง49บาทเหมาๆครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ